คุณผู้ชมคะที่นี่คือพระปรางสามยอดค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งของลพบุรี อยู่ใกล้ๆกับบริเวณศาลพระกาฬนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่บริเวณใจกลางเมืองลพบุรีเลยค่ะ พระปรางสามยอดแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เป็นศิลปะเขมรแบบบายนค่ะ ต่อมานะคะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยก็ได้มีการนำพระพุทธรูปศิลาขนาดใหญ่มาประดิษฐานไว้บริเวณด้านหน้าพระปรางค่ะ เชื่อกันนะคะว่าแต่เดิมเนี่ยพระปรางสามยอดแห่งนี้เป็นเทวสถานของขอมในพระพุทธศาสนาลัทธิมหายานต่อมาสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ก็ทรงได้บูรณปฏิสังขรณ์ให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยศิลปะแบบอยุธยาผสมยุโรปค่ะ สถานที่แห่งนี้เมื่อเข้าไปแล้วมันก็จะให้ความรู้สึกที่ เป็นโบราณสถานจริงๆ เพราะว่ามันเก่ามากจริงๆนะคะ อิฐหินดินปูนเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเหลือแต่ซากปรักหักพัง แต่ว่าในอดีตเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เคยสวยงามแล้วก็เคยรุ่งเรืองมากนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยที่นั่นน่ะจะมีลิงเยอะมากๆ ทำให้เรารู้สึกว่าเออ คนกับลิงสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันสามารถอยู่ด้วยกันได้ เพียงแต่เรานั้นอาจจะต้องมีการปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งต่างๆ เท่านั้นเองนะคะ หลังจากที่เราออกมาจากพระปรางสามยอดก็เดินข้ามทางรถไฟมาแค่นิดเดียวก็จะถึงศาลพระกาฬนะคะที่นี่นะคะก็จะเห็นว่ามีผู้คนเนี่ยมาไหว้มาเคารพสักการะบูชามากมายเลยทีเดียวพอเข้าไปเราก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงความศรัทธาของผู้คนนะคะ บางคนนะคะอาจจะเคยมาที่นี่เมื่อนานนานมาแล้วก็จริงๆถ้าลองกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าวันเวลาที่ผ่านไปมันก็ทำให้หลายสิ่งเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่ยังคงอยู่กับคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือความเชื่อความศรัทธานี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่พระนารายณ์ราชนิเวศค่ะจังหวะดีของเรามากๆเลยเพราะว่าตอนที่เรามาเนี่ยมีการจัดงานประจำปีพอดีเลยค่ะชื่องานว่าแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะและที่สำคัญเราได้รับการเอื้อเฟื้อจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีโดยท่านผู้อำนวยการอรรถพลวรรณกิจค่ะและในปีนี้นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีก็ได้มาจัดกิจกรรมร่วมด้วยค่ะเป็นการจัดตลาดย้อนยุคจะย้อนไปนานนานแค่ไหนเราไปชมข้างในเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีค่ะท่านผู้อำนวยการอรรถพลวรรณกิจค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมตลาดย้อนยุคครั้งนี้เนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างคะ
ท่านผู้ชมครับเราอยู่ในบรรยากาศของตลาดย้อนยุค ที่งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ที่เพิ่งผ่านพ้นไป บรรยากาศแบบนี้เราจัดกันทุกๆปีนะครับที่ผ่านไปเป็น ยี่สิบเก้า ปี ปีหน้าท่านผู้ชมลองเตรียมตัวนะครับว่าจะเป็นปีครบรอบ สามสิบ ปีของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ผมอยากจะยืนยันกับท่านผู้ชมว่าความอลังการการจัดงานเราจะยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่านี้ภาพของบรรยากาศของงานไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณตลาดย้อนยุคซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหลักที่สำคัญมากที่นักท่องเที่ยวหรือท่านผู้ชมหรือใครที่ผ่านเข้ามาในงานต้องไม่พลาดในการที่จะเข้ามาชมผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับลองตัดสินใจ ลองสักครั้งหนึ่งกับการได้มาเที่ยวที่จังหวัดลพบุรี เมืองที่เป็นเมืองความเป็นประวัติศาสตร์สี่ยุคสมัยเมืองที่คนลพบุรีเขาพร้อมใจกันแต่งไทยกันทั้งเมืองแบบที่คุณเห็นนี่แหละครับ
คุณผู้ชมคะที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรีค่ะมีชื่อว่าตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกนะคะข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ นี่คุณผู้ชมเป็น อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของลพบุรีนะคะ เป็นเมล็ดทานตะวันเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีทุ่งทานตะวันแต่เนื่องจากว่าตอนที่เรามาถ่ายทำนั้นเป็นหน้าร้อนแล้วอาจจะไม่เห็นดอกทานตะวันบานก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากดอกทานตะวันนั่นก็คือเมล็ดทานตะวันนั่นเองค่ะ เดินกันมาตั้งนานชักจะหิวแล้วคุณผู้ชมคะที่นี่เขามีศูนย์อาหารด้วยนะไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรอร่อยๆให้เรากินบ้าง คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ไปแวะเวียนคุยกับพี่ๆที่ร้านอาหารซึ่งถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกแห่งนี้นะคะก็จะมีร้านอาหารหลายร้านให้คุณผู้ชมนั้นไปเลือกซื้อเลือกหากันค่ะวันนี้มีอะไรมากินบ้างมาดูกันเลยค่ะนี่ก็จะเป็นปลาเผานะคะแล้วก็มีไก่ทอดมีผัดไทยหอยทอดต้มแซ่บนะคะที่สำคัญเลยจานเด็ดมากๆนั่นก็คือส้มตำกรอบค่ะมียอดอ่อนทานตะวันนะคะเป็นเครื่องเคียงด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของลพบุรีอีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะเขื่อนแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขื่อนแห่งนี้นะคะเป็นเขื่อนแกนดินเหนียวที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยล่ะค่ะความยาวถึง สี่พันแปดร้อยหกสิบ เมตรและความสูงที่จุดสูงสุดเนี่ยนะคะ สามสิบหกจุดห้าศูนย์ เมตรค่ะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ตอนที่ทีมงานเราไปถึงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะค่ำมากแล้ว ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศได้ไม่หมด แต่ว่าช่วงเช้าค่ะเรากลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้เห็นภาพที่น่าประทับใจมากๆ เป็นภาพพระอาทิตย์กำลังขึ้น แล้วก็มีสายหมอกจางๆ มีผู้คนที่มากางเต็นท์รอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ และที่สำคัญเวลามองไปในท้องน้ำเนี่ยมันเย็นชื่นใจจริงๆ ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะคะพาครอบครัวเนี่ยมาเที่ยว ที่สถานที่อย่างที่เราแนะนำไปก็รับรองว่าจะประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือจังหวัดลพบุรีค่ะ
ติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook เมืองไทย I love you.